ครับนะครับ พร้อมครับ3 2 1
ครับสำหรับการจัดงานประกวดคลิปวิดีโอ 3 นาทีของ นักเรียนนักศึกษาในปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นปีที่ 3 แล้วนะครับในหัวข้อที่เรียกว่า คนรุ่นใหม่ไร้ Food Waste นะครับก็ถือว่าได้ประสบความสำเร็จมากพอสมควรถึงแม้จะเป็นปีที่ เรามีปัญหาเรื่องโควิด -19 เนี่ยนะครับทำให้การสัญจรหรือการอยู่ร่วมกันเนี่ยยากยิ่งขึ้นก็จะใช้มีการสื่อสารในแนวใหม่ๆแต่ในที่สุดเราก็สามารถสื่อสารกันได้ทั่วถึงนะครับก็จะทำให้ มีนักเรียนนักศึกษาและก็ผู้ที่สนใจเนี่ยก็ ส่ง เรื่องการ วิดีโอคลิป 3 นาทีเนี่ยเข้าประกวดได้มากมายพอสมควรเลยนะครับปีนี้ก็มี 200 กว่าเรื่องด้วยกันก็ถือว่าประสบความสำเร็จในสถานการณ์เช่นนี้นะครับ
แล้วหลังจากโครงการนี้ค่ะมันสัมฤทธิ์ผลมากน้อยแค่ไหนคะในการให้เยาวชนตระหนักถึงปัญหาของ Food Waste นะคะ
ครับเท่าที่ได้ดูคลิปของที่นักศึกษานักเรียนส่งเข้ามานะครับปีนี้ก็เทคนิคหลากหลายนะครับก็จะเห็นมีความก้าวหน้าแล้วก็เนื้อหาเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเรียกความสนใจให้มีความตระหนักนะครับในการลด Food Waste ได้ดีนะครับก็คิดว่าการคาดหวังก็จะทำให้หลายๆคนเนี่ยนะครับเห็น คลิปวิดีโอแล้วเนี่ยมีความตระหนักมากยิ่งขึ้นนะครับมีการบริโภคโดยไม่ให้มีการสูญเปล่าไม่ให้มีการกินทิ้งกินขว้างมากยิ่งขึ้นนะครับก็คิดว่าผลของการประกวดคลิปวิดีโอครั้งนี้ก็จะมีสิ่งที่เข้มข้นกว่าเดิมยิ่งขึ้นนะครับ
และในสังคมไทยเนี่ยค่ะปัญหาของ Food Waste เนี่ยค่ะมันมีความน่าเป็นห่วงมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างคะ
ในสังคมไทยนะครับ ที่เราเห็นการรณรงค์มาหลายๆปีเนี่ยนะครับก็จะเห็นความคืบหน้าไปได้ดีมากนะครับถึงแม้เราจะไม่มีตัวเลขว่า Food Waste ที่เราลดลงไปได้กี่เปอร์เซ็นต์จำนวนเท่าไหร่กี่กิโลหรือกี่ตันนะครับแต่เราเริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมในการบริโภคของเราเนี่ยนะครับจากที่สังเกตทั่วๆไปนะจะพบว่าเราเริ่มมีการบริโภคจนหมดเกลี้ยงในจานนะครับเวลามีกินบุฟเฟ่เราก็จะตักเพียงพอต่อการกินเท่านั้นเองไม่ตักมาเกินนะครับการจับจ่ายในการซื้ออาหารมาก็ไม่ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้ก็เหลือเสียไปทิ้งไปก็จะเห็นมีการเปลี่ยนแปลงจากการสังเกตนี่เห็นแน่นอนนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงเพียงแต่ว่าเรายังไม่มีการจับตัวเลขจริงๆจังๆแล้วก็เป็นแหล่งที่จับยากมากเหมือนกันนะครับเพราะว่า Food Waste เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ครัวเรือนนะครับเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ร้านค้าที่จำหน่ายไม่หมดที่สั่งมาแล้วเพราะฉะนั้นสักวันหนึ่งเราคงจะเห็นตัวเลขที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
อยากให้อีกท่านหนึ่งพูดถึงโครงการนี้
ก็ในฐานะที่เป็น ทีมจัดการประกวดนะครับก็มี ปีนี้นะครับการประกวดค่อนข้างเข้มข้นอย่างที่ได้ทราบไปแล้วนะครับก็ แต่ละทีมที่เข้ามาแข่งขันเนี่ย มีการพัฒนาไปอย่างมากในเรื่องของคอนเทนต์แนวคิดนะครับแล้วก็เทคนิคการผลิตนะครับเราไม่ใช่แค่เป็นหนังอย่างเดียวนะครับอาจจะมีคลิปที่เป็นพวกแอนิเมชันมีอะไรพวกนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเรื่องของเทคนิคเนี่ยมีการพัฒนาเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็คอนเทนต์จากปีแรกๆเนี่ยอาจจะเป็นคอนเทนต์ง่ายๆนะครับหลังจากนั้นมาอย่างโดยเฉพาะปีนี้ความซับซ้อนของการเล่าหรืออะไรเนี่ยมีประเด็นที่น่าสนใจมากขึ้นถ้าคนดูคลิปแล้วอาจจะเกิดความรู้สึก มีความโน้มเอียงได้คล้อยตามได้ว่าเรื่องราวที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมันสื่ออะไรได้บ้างนะครับก็คิดว่าประสบความสำเร็จมากครับ
โอเคค่ะสุดท้ายนี้อยากให้ฝากตัวโครงการนะคะแล้วก็โปรเจกต์ต่อๆไปเนี่ยค่ะที่กำลังจะมีขึ้น
ครับ นอกเหนือจากโครงการที่เราประกวดเรื่องคลิปวิดีโอ 3 นาทีของนักเรียนนักศึกษาแล้วนะครับ เราก็ยังสนับสนุนในการจัดการให้ความรู้กับ ประชาชนโดยส่วนรวมนะครับ ด้วยการเรามี ทางโซเชียลมีเดียนะครับ เป็น Facebook นะครับ เป็นเพจของเรานะครับ ด้วยการให้ความรู้นะครับ ความรู้ทางด้านการลด food waste ให้เข้าใจว่า food waste คืออะไร แล้ว food waste เนี่ยมันมีผลอย่างไรต่อชีวิตเราต่อสังคมต่อสิ่งแวดล้อม แล้วเราจะลดลงได้อย่างไรนะครับ ก็จะมีความรู้พวกนี้เข้ามาอยู่ในเป็นเพจของเราเองนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยคนที่เข้าใจแล้วนะครับ อยากจะมีการเสนอความคิดนะครับ หรือแนวทางของตนเองเพื่อจะแชร์ให้คนอื่น ก็จะสามารถเสนอได้นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมีเห็นออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็เราทำมาถ้าระยะหนึ่งแล้ว ก็เริ่มจะเห็นมีคนเนี่ยนะครับ โชว์ให้เห็นว่าถ้าเราจะกินให้มันหมดจดต้องทำอย่างไร หรือเราจะไปซื้อของเราเลือกยังไงถึงจะเพียงพอที่เราจะใช้ในการบริโภค ส่วนเหล่านี้เรามาแชร์กัน แล้วเราก็พยายามรณรงค์ด้วยการที่ให้ประกวดกันภายใน ตัวแฟนเพจของเรานะครับ มีการ มอบของขวัญเล็กๆน้อยๆถ้าใครทำได้ดีโดยการที่เรามาเสนอความคิดเห็นในแนวทางในการลด food waste เพื่อมาแบ่งปันกัน อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งซึ่งเป็นการที่โปรยเข้าไปในสังคมส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้จำกัดอยู่ว่าคนรุ่นใหม่ไร้ food waste คนทุกรุ่นต้องไร้ food waste นะครับ แล้วเราก็จะรักอาหารมากยิ่งขึ้น การรักอาหารมากยิ่งขึ้น ก็จะรักสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนะครับ
โอเค